แผ่นเสียงเริ่มต้นที่ราคา50บาท
50 บาท
ก้อยพรพิมลพี่ภูบอยเวอร์ศิรินันท์50
เขาตามหากันนะทุกคนแล้วมาอยู่ในนี้คือแบบโอ้โหเป็นลังอ่ะ
ครับ โอ้โห น่าจะมีหนึ่งเดียวเลยเผื่อเจ้าของตัวศิลปินยังไม่มีเลยครับเพราะมาอยู่ที่นี่แล้ว remaster ใหม่ก็ต้องใช้ master ตัวนี้แหละเอาไปทำเนื้อกับหนังทั้งถาด
ทั้งถาด
ครับพี่ม้วนเดียวก็หายากแล้วครับพี่ไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
ใครจากงานนี้เท่านั้นนะเว้ย
ได้เพลงครบ12เพลง2ปก
เอามาต่อกัน
ขึ้นบ่าเดินไปตามถนน
เทป10บาท
เฮ้ยโคตรถูก
โคตรถูกโคตรครบโคตรจบโคตรสะดวกครับ
เสียงเพลงเนี่ยจับต้องไม่ได้มางานนี้ทุกคนจะได้สิ่งที่สามารถจับต้องได้แล้วเอาไปสะสมได้ด้วย เป็นบ้านนักสะสมที่นานมากแล้วนะกว่าจะได้มาทำ EP นี้เพราะว่าเกี่ยวกับเสียงเพลงเก็บนะครับเกี่ยวกับเครื่องเสียงรวมถึงแผ่นเสียงพวกแนวเทปต่างๆนะครับแต่ว่ายังไงไม่ทราบพอจั่วหัวมาเรื่องเสียงเพลงผมนึกถึงคนคนหนึ่งนะฮะซึ่งคือไม่ได้มาทำคลิปกับผมนานมากนะครับนั่นก็คือคุณแบงค์เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับต้องเกริ่นนิดนึงว่าช่วงนี้ไม่ได้หายเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มาเดินกับพี่จินนี่สองคนเหมือนแต่ก่อนเพราะด้วยเรื่องเวลา
สวัสดีครับคุณแบงค์ เวลาเราไม่ตรงกัน
เลิกงานไม่ตรงกันหลังๆบางทีผมก็เลยต้องใช้คำว่าขออาสาหรือขอเป็นตัวแทน
ครับ ครับ
ในการมาสถานที่ต่างๆแทนพี่จินนี่แต่วันนี้โอกาสดีครับได้มาเจอกันแล้ว
มาในเรื่องเสียงเพลง
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นคุณแบงค์วันนี้มานี่แน่นๆเลยนะครับ
ก็เลยอยากจะมาดูด้วยเพราะทราบข่าวว่ามีคนที่ชื่นชอบในเสียงเพลงนักสะสมท่านหนึ่งได้มาเปิดร้านคาเฟ่ อยู่แถวย่านนนทบุรี
ยังไง
เป็นคาเฟ่ก็เลยอยากจะมาดูหน่อยเห็นว่ามีของที่เป็นยุคสมัยที่พวกเรายังเป็นเด็กกันเป็นวัยรุ่นกัน
เฮ้ย นี่เราเข้ามาในจุดที่
อยู่หลายสิ่งเหมือนกัน
มีชื่อร้านนะครับตอนนี้ปิดอยู่
ครับ อันนี้ชื่อร้านว่า Cake and Vinyl
Cake and Vinyl
Record ครับ
ยังไง
ครับผม
วันนี้มาเคาะกันเรียวๆเพียวๆอย่างนี้นะฮะคุณแบงค์จัดการ
ครับผม
อยู่กันไหมเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ไหมอ๋อสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้
เอาล่ะทุกคน
เชิญครับเชิญครับ
พี่ฟอร์ดครับ
คุณฟอร์ดนะครับ
ครับผม
ฟอร์ดครับผม
เราเข้าไป
พี่เข้าก่อนเลย
กันในจุดที่ โอ้โหทุกคนเฮ้ย
โหเดี๋ยวครับดูสักหน่อย
จัดสวยจัดสวยจัดสวย
ก็บรรยากาศเล็ก
เฮ้ย
ครับเอ้ย
ๆดูมินิมอล
อุ้ย
เป็นห้องที่
สวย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 
เป็นของ
คนที่ ครับ
สะสมของที่ชอบฮะประมาณนั้น
ครับผมปกติเก็บแนวไหนยังไงบ้างอะครับ
ฟังเพลงแนวแบบ 80 ฮะแล้วก็ชอบเพลงญี่ปุ่น city pop พวกนี้เพราะว่าฟังมานานแล้ว
โอ้เพลงญี่ปุ่น city pop เหรอ
เดี๋ยวประมาณนี้ฮะญี่ปุ่น city pop ที่เก็บอยู่
นี่ทุกคน
นี่ครับ วงนี้
อิปุโด
อิปุโด
คุโด
I love you I love you
นี่ครับคุณไหมฮะ
ฮะ
นี่แหละครับเพลงดังในยุค 80 บ้านเรา
เดอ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 
ครับ
<laughs> I love you ยาสุโกะ Love Bird ยาสุโกะอาซากาวะเป็นแนวแบบป๊อปแจ๊ส
อ๋อ ครับ
อะไรเนี่ย
หน้ากาก Star Trooper ฮะอันนี้
Star Trooper
ชอบหนังเรื่อง Star Wars ฮะก็ซื้อเก็บไปเรื่อยใช่
อ๋อ Star Wars แสดงว่าต้องฟังเพลงพวกแนว Star Wars ด้วย
พวกสกอร์หนังก็ฟังอยู่ฮะมีอยู่บ้างมุมนี้ก็จะเป็นเทปกับซีดีฮะ
เทปกับซีดีนะ
เทปกับซีดีก็จะมีแบบของเพื่อนๆที่มาฝากขายบ้างอย่างค่ายใบชาซองนี่นะฮะ
โอ้โหทุกคน เดี๋ยวนะฝากขายคือหมายถึงว่านี่เราขายด้วยเหรอ
ขายด้วยฮะเป็นจอจำหน่ายด้วยฮะอันนี้
ครับ
เฮ้ย
ใช่เป็นงานของญาติพี่น้องเราแหละเราก็ช่วยกันขาย
ครับผม
อืม
มีเทปคาสเซ็ตมีซีดี
เฮ้ยเงินคุณแบงค์
อ๋ออันนี้เป็น
อันนี้เป็นงานปั๊มใหม่ฮะ
งานปั๊มใหม่
remaster ใหม่
วง Butterfly ครับ
วง Butterfly สมัยก่อนเป็นประกอบภาพยนตร์ทั้งเงินเงินเงินภาพยนตร์เวอร์ชั่นปีถ้าจำไม่ผิด 2127 ผมจำไม่ได้ครับจำปีไม่ได้
ครับ แต่ ชุดนี้จะมีเพลงเงินเงินเงินและเพลงหยาดเพชรที่ดัง
หยาดเพชรที่ดังฮะ
ที่ cover ใหม่โดย
พี่อ้องสุรศรีฮะ
ครับผม
แล้วก็มีเพลงแค่คืบ
โอ้โห คุณแบงค์ ครับ
ขอแค่คืบเท่านั้นร้อง
แค่คืบฮะแล้วก็เพลงแรกเจอนี่อาต้อยเศรษฐาร้องอาต้อยจะอยู่ในแก๊งอารามบอยเด๋อดูดีเป็น
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ที่คน
ภาพยนตร์เพลงกำกับโดยพี่เหงายุทธนาบุญสนิท
โอ
ถ้าเป็นเท้ปกับซีดีในปั๊มก่อนถือว่าเริ่มหายากได้แล้วครับผม
แพงหายากครับเทปจะแพงด้วยฮะเขา
ครับ ครับ
แล้วก็
remaster ใหม่เป็นทั้งแผ่นเสียงและซีดีฮะ
อืมอืมอืม
ครับพี่ตอนมิสเตอร์บิ๊กนี่แหละครับอันนี้เป็น
มิสเตอร์บิ๊กนี่คือเป็นอัลบั้มสั่งลาฮะชุดสุดท้ายของวงก็จะออกมา2รูปแบบ
ครับ
MQA CD แล้วก็แบบ Hybrid SACD
โอ้
อันนี้เป็นอัลบั้มใหม่ของ
คุณ เป็นอัลบั้มใหม่ของ Mr. Big นี่คืออัลบั้มสุดท้ายสั่งลา
ผมเห็นว่ามีเป็นแผ่นที่เป็นแผ่นยุค 70 แล้วก็ว่าได้แล้วก็มีการมาทำใหม่ด้วยครับแผ่นนี้
ทำไมวงชาตรีตอนนี้ออกมา2อัลบั้มฮะ remaster ใหม่ก็จะทยอยออกให้ครบ10อัลบั้มเลย
อันนี้ชุดแรกเลย
โอ้โห
รัก10 แบบ
ชุดรัก 10แบบสร้างชื่อแล้วก็ชุดชีวิตใหม่
ชีวิตใหม่
โอ้โหนี่เรียกว่าเป็นการ remaster นะ
เพราะว่า
ใช่ครับ
เออ
วงชาตรีต้องเข้าใจเลยว่าผมเวลาซื้อเทปคาสเซ็ตส่วนมากเทปมันจะเริ่มหมดสภาพแล้ว
ครับ
ถ้าใครคิดถึงคีตาเนี่ยรวมเพลงคีตาทั้ง2 ชุด
โอ้ยทุกคนโอ้โห
ใช่
อันนี้เป็น
ทีสเกิร์ต
มีดรคิดไหมครับ
และความเด่นของมันคือ2ปก
นี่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 
เอามาต่อกันได้ฮะ
เฮ้ยโอ้โห
เออ
นี่
เอามาต่อกันทุกคน
เอามาต่อกันชุด1 ชุด
ต่อเลยครับ
เฮ้ยอย่างเก๋
โอ้โห
2ฮะใช่แล้วก็
กิ๊บเก๋
นี่นะครับเนี่ย
อัลบั้มที่ 1รายชื่อเพลงก็จะมีประมาณนี้ฮะ
เออเออ
คนขี้เหงาข่าวร้ายดรคิดปลายฟ้ามาริลาบาซิเลียนศพตายแอนเดีย
ครับผม
อ๋อ
โอ้
เนี่ยเพียงแต่วันนั้นแอนนาศิลปินตอนรุ่นต้นๆของคีตาฮะจะเป็นจะรวม
ครับผม
สุดสุด
ซิงเกิลหมด
อันนี้คือยุค
เฮ้ยอันนี้น่าสะสมนะ
รุ่งเรืองของคีตาเรคคอร์ดเลยนะ
ใช่ฮะ
เออคุณฟอร์ดปกติก่อนที่เราจะมาทำร้านเนี่ยได้ทำสิ่งไหนมาก่อนนะครับเกี่ยวกับเสียงเพลงไหม
แต่ก่อนผมเคยทำรายการโทรทัศน์ทำโฆษณาพวกนี้ฮะก็จะอยู่ในวงการหนังกับภาพยนตร์แล้วพอตอนนี้มันถึงจุดอิ่มตัวอย่างที่ว่าคนดูแต่สตรีมมิ่งกันหนังโรงไม่มีเราก็ไม่มีงานทำเราก็จะมา
อ๋อ อืม อ๋อ ครับ
เนี่ยเอาของสะสม
ก็คือเป็นของที่รักคลุกคลีกับวงการนี้ด้วย
มาขายกันมาอะไรกัน ใช่ฮะอย่างพวกเทปคาสเซ็ตที่สะสมซีดีที่สะสมเนี่ยก็ได้มาตั้งแต่สมัยทำงานแล้ว
นะครับ อืม ว้าวทุกคนคุณแบงค์โหดจัด
แล้วตอนนี้ก็คือก็มาเป็น distributor ผลิตแผ่นเสียงยุคใหม่ด้วย
แล้วตรงนี้นะครับพี่
ยุคใหม่ด้วยนะ
ครับผม
เห็นมีหุ่น
เออโอ้โหทุกคน
ตรงนี้ฮะ
นี่นี่นี่
อ๋ออันนี้ก็เอามาแต่งเล่นนะฮะดาร์ธเวเดอร์พวกนี้
แต่งเล่นนะ เออเออโหยเข้ามาเห็นงาน Star Wars นะฮะ
ครับ
แล้วก็เจองาน
แล้วก็มีอูคูเลเล่มีลายเซ็นโบกี้ไลออนตอนนั้นเขามาที่ร้านก็เลยให้เซ็นให้ด้วยครับโบกี้ไลออน
Star Wars อืม
นี่นะครับน้องโบกี้ครับ
โบกี้มาเซ็นให้ใช่ฮะ
มาเซ็นให้เลย
มาเซ็นให้เลยที่อูคูเลเล่เราก็ไม่รู้จะเอาให้เซ็นกันตอนซีดีกับเทปเราก็ไม่มี
ครับอันนี้เป็น
ครับผม
เราก็เลยเอาเซ็นอูคูเลเล่ซะเลยถือเป็นไทยฮะนูโวเป็น box set ฮะ
ครับ
พี่โจพี่ก้องพี่จอนครับวงนูโว
ใช่ แกรมมี่เขาทำออกมาขายครบ4อัลบั้มเลย
ครับ
box set
โอ้โหทำ
เป็นของสะสมอยู่ยุคนึงแต่ว่าตอนนี้คือน่าจะขายหมดไปเลย
ครับ โอ้โหนี่มีอัลบั้ม
ก็จะมีซีดีครบทั้งหมด
ครับ
5อัลบั้มของนูโวที่อยู่แกรมมี่
ครับ
ครับ
เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด
ครับคุณปูดำ
คุณปูดำ
ครับ
สุดๆไปเลยซิ
สุดๆไปเลยซิออกซิเจนแล้วก็อัลบั้มนูโวอัลบั้มที่เขา
ออกซิเจน
อืม
หายไปปุ๊บเขากลับมาอีกรอบหนึ่งมาอยู่ค่ายมอมิวสิกของพี่ป้อมชุดนี้
เธอบอกเธอหลอกนะครับ
ใช่ฮะเธอบอกเธอหรอกโปสการ์ดอัลบั้มของทุกอัลบั้มเลยฮะอัลบั้ม1 2 3 4ที่5อีกอันนึงก็คือจะมีลำโพงบลูทูธแถมให้ด้วย1อัน
เอาจริงเหรอ
ใช่ฮะเอาไปฟังกับสตรีมมิ่งฟังกับอะไรก็ได้ฮะ
อ๋อ
นี่เรียกว่าแกะกันสดๆแบบว่าโอ้
แกกันสด
unbox
unbox ไม่เป็นไรฮะของเราเอง
โอ้นี่
นี่ฮะ นูโว
นี่นี่นี่
นี่นะครับนี่นะฮะอันนี้เป็นงานพรีเมียมจากของแกมมี่ทำ
ของแกรม
ส่ง
มานะครับ
มี่ทำไว้
คุณค่ามากๆ
นูโว
ครับผม
นี่แกรมมี่เลยนะ
ใช่ฮะ
ครับพี่
เออเออเออ
ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตามร้านเนี่ยมันหมดหรือยังก็ต้องไปลองเช็คดูว่าเพราะว่าสินค้านี้เขาขายมาประมาณ 2 ปีแล้วฮะชุดนี้
ครับ ครับ
ครับผม
ฮะ
เรียกว่าเป็นของพรีเมียมเลย
ของพรีเมียมของค่ายแกรมมี่เลย
เออ แล้วก็ชอบกล้องด้วยทุกคน
กล้องนี่พอดีภรรยาผมจบช่างภาพก็จะสะสมกล้องสะสมอะไรพวกนี้ฮะ
โอ้
ครับ
ครับผมโอ้โหทุกคน
อันนี้ ชื่อดังกับกล้องขุนแผน
กล้องขุนแผนคือยังไงอะ
จะมีเป็นละครไทยครับชื่อเรื่องว่าขุนแผนเขาว่าฉายเป็นปีนะครับกล้องที่ออกมาก็เลยได้เดาชื่อละครเรื่องนี้แหละ
คุณแบงค์ ก็ยังใช้ได้นะฮะ
ครับผม
ชัตเตอร์กดถ่ายแชะใช้ได้
นึกออกแล้วชื่อ
อ๋อยังใช้ได้
ปัญหาคือไปหาฟิล์ม
ละครว่า ครับ
<laughs> ครับ
เท่านั้นเอง
โอ้โอ้โอ้
น่าจะชื่อละครว่าขุนแผนผจญภัยมีผู้ใหญ่บอกว่าฉายกันเป็นปีเรื่องเดียวเนี่ย
เนี่ยแหละเขาเลยเรียกกันว่ากล้องขุนแผน
ครับ โอ้แล้วมีเทปด้วยทุกคน
ครับผม
อันนี้จะเป็นพวกแนวดีเจฮะดีเจ dance ของพวกทางฮ่องกงเขาอะฮะ
อ๋อฮ่องกง
อ๋อ
ค่ายเขาจะชื่อว่า Neon City เขาจะทำเทปขายแต่ว่าเขาทำไปเยอะทำทีละ100-200ม้วนแล้วก็ต้องรีบไปจองแล้วมันก็โซเอาจะเป็นดีเจชื่อดังพวกนี้ฮะ
โอ
อ๋อ้เป็นเครื่องเล่นเทปด้วยครับอันนี้ก็ยอดนิยมในยุค 90 อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว
ช่วงนั้น
ครับ
ค่อนข้างจะมินิมอลนิดนึงนะครับตัวนี้แล้วก็มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงของเทีย
ฮะ
ที่
ที่เป็นแบบ all in one แล้วครับ
CD แผ่นเสียงแล้วก็มีบลูทูธวิทยุส่วนตรงนี้เป็นงานของที่ร้านครับเราได้เป็น
โอ้นี่
distributor ให้แกรมมี่ตอนนี้อัลบั้มที่ยังมีตัวแรกที่เราทำคือเป็นวง
ครับ
โอ้โห
ฟาเรนไฮต์ฮะพร้อมไมเซนบิไซฮะชุด
ตายครับ
นี่ฮะ
นี้ผลิต300แผ่นเท่านั้นตอนนี้สินค้าเหลืออยู่ในสต็อกแล้วทั้งหมด25แผ่น
เฮ้ยเอาจริง
แล้ว 300แผ่นนี่คือ run number ด้วย ใช่ไหม
run number ด้วยฮะ
นี่นะครับ run number ด้วย
ตอนนี้คือ 25แผ่นสุดท้ายอยู่ที่นี่ฮะ
แล้วโอ้โห25แผ่นสุดท้ายทุกคน
ครับ
ใช่ฮะ
นี่ฮะใครแฟนพันธุ์แท้ต้องซื้อ
มีลายเซ็นทุกอันเลยฮะ
มีลายเซ็นทุกอัน
ใช่เพราะว่าน้องทรายเข้ามาเซ็นให้ครบทุกปกเลย
โอ้โหนี่ ครับผม ไม่ง่ายนะครับที่เราจะเจอศิลปินเนี่ยคุณต้องไปตามคอนเสิร์ตอันนี้คือมีลายเซ็นมาให้แล้วจาก
ใช่ฮะ มีลายเซ็นมาให้แล้ว
เออ
คนที่ชื่นชอบพี่สายแล้วก็สมาชิกโลโซเดิมด้วยนะครับ
อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นอัลบั้มในปี 1999 ครับ Teen Track
โอ้โหนี่
เออนี่ตำนาน
เป็นรายการ เด็กวัยรุ่นของแกรมมี่ฮะเจ้าพิธีกรทั้งหมดเนี่ยมาร้องเพลงดนตรีเนี่ยจะทำโดยวง
ครับ
Kidnapper ของพี่อู๋พี่เมย์อัลบั้มนั้นคือจะมีพี่ปิ่นเกตมณีเป็นร้องพอช่วงที่ก่อนจะมาเป็นยุคที่2เนี่ยเขาเลยทำให้พวกนักร้อง
ปิ่นเกมณีมาร้องให้
Teen Track
อันนี้คือพี่ชาคิดแย้มนามที่ผมจำได้นะแล้วก็มีเป็นพี่เล
ชาคิดน้ำนามใช่นี่พี่เรย์แมคโดนัลล์มารีน่าน้องเพลินปัจจุบันคือเป็นแฟนของพี่นพพรธรรมนิ
โอ้ครับโอ้โหนี่นะครับ
แล้วก็น้องแพม5 คน
โอ้โหข้อมูลครบ
นี่นะครับชัดเจนเลยครับพี่
ใช่ครับ แล้วก็อีกอัลบั้มหนึ่งตอนนี้คือ12แผ่นสุดท้ายครับวิยดาโกมลกุลตอนนี้ก็จะโซเอาเหมือนกันอันนี้ผลิต
<laughs>
นี่นะครับ
285แผ่น
run number เหมือนการ์ดเลย
ใช่ครับใช่
<laughs> ทุกคน
285
จะได้บอกว่าไม่มีการผลิตเพิ่มแน่นอน
เออจบแล้วจบเลยนะ
ใช่ฮะ งาน exclusive ของเราจะเป็นงานที่
เออ
run number ทั้งหมดเราจะไม่มีการไม่มี
ครับ
number มาสอดไส้ขายอยู่แล้วฮะ
จะซื้อต้องมาที่นี่ที่เดียวไหมครับหรือว่ามีที่ไหนที่
ณตอนนี้คือเหลืออยู่ที่นี่สต็อกสุดท้ายครับ
ครับ เอาจริง
คือโซเอาไปแล้วมีแค่นี้
ใช่ครับโซเอาไปแล้ว
เออ
จริงๆครับผม
แต่ละร้านนี่คือแจ้งโซเอาไปแล้วฮะ
ครับ
นี่คือสต็อกที่เราทำสุดท้ายอัลบั้มของคุณป้าผมเองสวิตนุชอัลบั้มนี้ทำอยู่ค่ายสนามหลวงของปาเต้ที่แกรมมี่
ว้าว
ครับผม
ก็จะเป็นคุณป้าจะมาร้องเพลงดังทั้งหมด10เพลงเพลงที่ดังก็จะมีส้มหล่นพลิกล็อกอกหัก
พลิกล็อก
คู่กัดประมาณนี้ก็ผลิต285แผ่นเหมือนกัน
จะขออนุญาตนะครับคนอาจจะคุ้นกับชุดนี้
ครับ
นี่คืออัลบั้มแรกที่สร้างชื่อให้คุณป้า
บนโลกไฮเทคทุกอย่างเล็กลงนี่แหละคนนี้แหละเจ้าของ
เอาจริง
ใช่ฮะ
ต้นฉบับเสียงหวานแล้วครับ
ต้นฉบับเสียงหวาน
แต่นี่เป็นชุดที่2ครับ
ครับ
ว้าวจัด
ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดเลยก็คือเป็นอัลบั้มชุดนี้ฮะ
โอ้โหทุกคน
วงโซดาอันนี้คือเป็นจังหวะที่เราไปงานคอนเสิร์ต
ไปเจอกันที่
47 ปีพี่โป่ง
ครับ
ครับ
แล้ววันนั้นวงโซดาเป็นแขกรับเชิญมาครบวงก็เลย
สมาชิกทั้งหมดมาครบ
พี่ๆทั้ง6คนก็เลยเซ็นให้หมดมันก็เลยเกิดความอยากที่จะทำเราอยากจะ remaster ชุดนี้มันคือจุดเริ่มต้นของคณะดีโอแลนด์โปรเจกต์
ครับ
ครับ
พี่ๆทั้ง4คนนี้ test pressing เรียบร้อยเสร็จแล้วครับพร้อมขายกุมภาพันธ์ปีหน้าครับ
โอ้โห
นี่
กุมภาพันธ์ปีหน้า
ที่เซอร์ไพรส์ก็คืออันนี้จะเป็นรวมฮิตของ Endorphin
อ๋อยุคแรกนะครับนี่
โอ้
Endorphin 3อัลบั้มแรก Endorphin อัลบั้มพลิก Replay ที่สมัยยังเป็นสมาชิก 4คนก่อนที่ดาจะแยกเดี่ยวเป็นเพลงหัวหัวทั้งหมดเลย
ครับนี่เพลงแจ้งเกิดของเขาหมดเลยสิ่ง
ครับ
ใช่ฮะ
สำคัญน้ำเต็มแก้วเพื่อนสนิทเพลง
ครับ
ดังทุกเพลง
เพล
ครับ
งวงที่มาก่อนการอีกวงหนึ่งฮะ Brisonic เป็นแนว
ครับ
ครับ
synth-pop เมื่อสมัย 28 ปีที่แล้ว สมัยนั้นคือมาก่อนการมาก่อน Polycat มาก่อนอิงค์วรันธรอีกถ้ามาฟังตอนนี้ก็ยังถือว่าร่วมสมัยอยู่ เพลง 90 80 90
นี่ครับนี่ทุกคนจำมาได้เลย
เออ โอ้โหเฮ้ยอันนี้ใช่เลย
พริกขี้หนูเอามา remaster แล้วก็ทำใหม่ในฉบับแผ่นเสียงอยากจะย้อนยุคไปฟังแบบแผ่นไวนิลเบิร์ดพริกขี้หนูครับ
remaster ใหม่ และที่เซอร์ไพรส์อีกอันหนึ่งก็คืออัลบั้มนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำชุดนี้มาก็จะเป็นยังไง แต่ว่าทำชุดนี้คือเซอร์ไพรส์คือว่าได้เพลงครบ 12 เพลง ซึ่งแผ่นเก่าไม่มี
แผ่นเสียงสมัยก่อนบันทึกได้แค่ประมาณหน้าละ5เพลงเป็น10แผ่น
แล้วก็จะมีเพลงบรรเลงที่คนไม่เคยได้ยินจากแผ่นเสียงเลยก็คือเพลงคิดถึงและเพลงสงครามสันติภาพ
โอ้โ
แผ่นเก่า
ว้าว
ห
ไม่มีฮะเลยมาบรรจุบนแผ่นใหม่ทำเป็น
ครับ
speed 45 half speed หน้าละ3เพลง
อันนี้เป็นไมโครยุคที่ไม่มีพี่หนุ่ยแล้วนะครับเป็น
ไม่มีพี่หนุ่ยแล้ว พี่หนุ่ยไปออกวัตถุไวไฟแล้วตอนนั้น
พี่กบ พี่บอยพี่อ้วนร้องกันเองนะครับตอนนั้นโอ้นี่ครับเนี่ย
ใช่ครับ อัลบั้มแรกของนัทมีเรีย ผู้ผลิตบอกว่าโซเอาไปแล้ว ถ้าเหลือกับเรานี่คือแผ่นสุดท้ายแล้วฮะที่มีลายเซ็นด้วยครับ
ครับผม
จริงมีลายเซ็นด้วยทุกคน
จริงครับ
นี่ครับนี่นะครับพี่นัทครับ
เออ
มีลายเซ็นเหมือนกันนัทมีเรียอัลบั้มแดนซ์ที่ดังที่สุดของพี่เจก็นี่ฮะ
นัท
นี่เลย
108,900 ยุ่งหน้า
โอ้โห ไม่ต้องมายุ่งหน้านะ
ใช่
นี่
ก็ใครมันจะไปรู้นะโอ้โห
คาใจ เพิ่งเข้าใจเนี่ยฮะประมาณนี้หรือเปล่า
คือเพราะทุกเพลงนี่ครับพี่เครื่องเล่น
เครื่องเล่นครับ
โอ้โหเครื่องเล่นก็เพียบ
นี่คือเครื่องที่แบบว่าเก็บมาตั้งแต่โบราณนะครับ แล้วก็ซื้อเข้ามาบ้างอะไรบ้าง GF54
ชาร์ป อ๋อ
ชุดนี้ผมเคยเห็นอยู่บนหน้าปกของ Grand X ชุดขวดโหลเนี่ยชุดนี้เลย
ชุดนี้เลยใช่ไหมฮะ
ตัวนี้ครับเครื่องนี้แหละ boombox ในยุค 80อีกยุคหนึ่งที่สมัยก่อนเราแบกขึ้นบ่าเดินไปตามถนนอันนี้ก็
ครับ
ครับ
เป็นอีกลูกหนึ่งที่ตอนนี้สะสมกันเยอะใช้ไม่ได้ขอให้ตั้งโชว์ก็มันนึกถึงวันเก่าๆแล้วครับพี่ยี่ห้อชาร์ป
เป็นซีดีที่หายากที่สุดในตอนนี้ฮะน้องอิงเซ็นไว้ให้ด้วย
น้องอิงค์วรันธรได้ข่าวมาว่าตอนแรกขายกันปกติใช่ไหมครับไม่ได้มีกระแสอะไร
250 บาทปกติไม่มีอะไร
แต่พอมันผ่านไปแล้วน้องดังขึ้นมากระแสมาจะเริ่มหาแผ่นยากขึ้นแล้ว
สมัยนั้นทำไม่เยอะด้วยฮะ
โอ้โหนี่นะฮะ
มันก็เลยเป็นที่ต้องการของตลาด แล้วก็แผ่นเสียงก็ทำแค่300แผ่นเองสมัยนั้น ชอบสวยๆก็ซื้อมาเก็บฮะแล้วก็ตัวนี้คือตัวในตำนาน ด้วยความที่อยากได้มาก
เฮ้ยทุก
โอ้
นี่
คน
โห
Sony L2 ตัวนี้
Star-Lord เลย
ต้นกำเนิด Walkman เลยที่ในหนัง
เออ
ใช่ฮะ
Guardians of the Galaxy เอาไปประกอบหนังทำให้
ใช่ฮะ
โอ้โห
มันมีกระแสกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
กัดฟันซื้ออ่ะแล้วก็เอาไปซ่อมจนใช้งานได้
อ๋อใช้ได้เลย
ครับผม
ใช้ได้เลยเล่นปกติเล่นหมุนเหมือนเดิม
ครับผม
เฮ้ยปกติเลย
ครับ
ปกติเลยฮะ
นี่นะฮะยังใช้ได้แต่อีกอันนึงที่คนจะเข้าใจผิดนะครับส้มๆเนี่ยคนจะเข้าใจผิดว่าเป็นปุ่มบันทึกเสียงเห็นเขาว่ามันมีไมโครโฟนตรงนี้จริงๆมันเป็นปุ่ม
ใช้งานได้อยู่
pause line เอาไว้กดหยุดเพื่อจะให้เสียงสนทนาข้างนอกเข้าไปในหูฟังเราแต่คนจะเข้าใจผิดว่าเป็นไมโครโฟนบันทึกเสียงจริงๆแค่หยุดเฉยๆเพื่อให้เราไม่ต้องเอาหูฟังออกและคนที่คุยกับเราเนี่ยเสียงเข้าไปในหูฟังเท่านั้นซีดีฟู
พูด ครับเพราะอะไร ใช่
เออ
ชุดรวมฮิตแต่เขาขายมาพร้อมเครื่องเล่นซีดีแกรมมี่ทำมาในเมื่อยุค
ซีดีก็จะเป็นแบบพกพาฮะมีระบบบลูทูธมีระบบหูฟังแล้วก็
นี่ครับ
เสียบ SD card เพื่อที่จะเล่นเพลงก็ได้ด้วย
โอ้โห
นี่ฮะรุ่นนี้มันจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าถนอมการเล่นเนี่ยคือว่าพอแผ่นหมุนไปเนี่ยมันจะอ่านข้อความเอาไว้แล้วมันก็จะหยุดเล่น
ครับ
อ๋อเป็นการโหลดข้อมูลเอาไว้
ตรวจข้อมูลเข้าไว้เราสามารถไปเล่นบนรถที่มีบลูทูธได้รถจะกระเทือนแค่ไหนก็
ครับพี่ เพราะเขาอ่านข้อมูลโหลดไปในแผ่นแล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งระบบนี้โซนี่เคยทำมาเมื่อสัก20 ปีก่อนแล้วได้ผลดีนี่
ใช่ครับส่วนพวกนี้ก็เป็นเทปสะสมฮะ
ครับ โอ้โห
เมื่อกี้เราพูดถึง Kidnapper คือนี่ครับพี่ปิ่นเกตมณี
เออนี่
ยุคนั้นฮะ
นี่นะฮะ
แล้วก็พอทีนทอก็จะทำอยู่2ชุดคือขอทีกับ2ที2ทีก็จะ
เออ
อ๋อ
เป็นพิธีกรอีกเซตหนึ่งจะมีอ้นศรีพันธ์แต่ว่าที่เราทำจะมีแค่นี้5คนนี้
ครับ อ๋อนี่พิเศษแทบจะครบทุกชุด
ทั้งแผง
ครับผมในยุคแรกๆมาครบ
เดี๋ยวพี่เสกจะมี
ปกไหนยากครับปกแดงเหรอ
น่าจะเป็นชุดคอลเลกชัน
คอลเลกชันนะ
คอลเลกชัน
แล้วก็ black and white
ก็เป็นเสกเมื่อปี 52เสกโลโซ
ซึ่งที่มันหายากเพราะยุคนั้นคนเริ่มไม่ฟังเทปแล้ว
ใช่
ครับ
MP3 CD เถื่อนเริ่มมากันเยอะทำให้ผลิตออกมาน้อยและเป็นที่ต้องการของนักสะสมมากโอ้โหนี่คือยุคนั้นเราต้องกำตังไปซื้อพี่เบิร์ดนะครับเนี่ย
ส่วน ไปเรื่อย พี่เบิร์ดใช่
รวมถึงอลาดินด้วย
ยุคสมัยอาราดิน
โอ้ย
อาโฮนิเวอร์นะ
A Whole New World
ครับ
นี่คือโลกใบใหม่ที่แสนยาวไกลนี่พี่เบิร์ดร้อง
ร้องกับพี่แอมสาวรักษ์ ใช่
โอ้โห
ใช่
เก็บทุกงาน
ครับนี่ชอบพี่เบิร์ดเป็นพิเศษนะครับดูจากอัลบั้มนี่คือมี
ที่พี่เบิร์ดร้อง
สองแถวเต็ม
เยอะจริงเยอะจริง
<laughs> สุดท้ายคือ Simply Bird
อ๋ออันนี้ชุดสุดท้ายของพี่เบิร์ดที่ทำ
นี่
ใช่
เป็นรูปแบบ
ชุดสุดท้าย
หน้าปก
คาสเซ็ต
119 บาทลูกสุดท้ายของแกรมมี่ก็
ครับโอ้โห
เดี๋ยวนะ
ประมาณนี้
ผมเห็นอะไรวะเนี่ย
อ๋
<laughs> ผมเห็น
ฮะ
อมหกรรมแผ่นเสียงโคตรถูกครั้งที่2ครับ
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วยังไงอะมันลิงก์กันยังไงเฮ้ยเดี๋ยวนะข้างในนี่ได้ยินเสียงคุยกันเอ๊ะมันยังไงละมันจะเริ่มยังไงละ
กลับมาอีก โอ้ โห ครับ
อ๋อคือเอาง่ายคือวันนี้เรามาประชุมเตรียมงานกันด้วย
เดี๋ยว เอาจริงเหรอ
ก็จะนัดกันเพื่อนๆกันว่าเนี่ยไหนใครจะมีอะไรมาขายบ้างอะไรบ้างทุกคนก็งัดของมาโชว์กันอีก
ต้องบอกก่อนนะทุกคนงานนี้คืองานแผ่นเสียงในตำนานนะเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านกันมานี่คือเอาไปด้วย
เอาไปด้วยครับ
โอ้โห
เอาจริงเหรออย่างอันนั้นอะเอาไปด้วยปะ
เอาไปด้วยครับเอาไปด้วย
ทุกคน นี่
นี่ครับนี่เมื่อกี้
งานของเราเอาไปหมด
run number ด้วย
ครับ
แล้วจะเซอร์ไพรส์คือว่าเราจะไปขายให้ราคาพิเศษเลย
เหมือน
โอ้โห
ราคาพิเศษด้วย
ราคาพิเศษเลยลดกันพิเศษราคาจากผู้ผลิตเลยฮะ
อันนี้ราคา
โอ้โห คือตอนแรกเข้าใจว่าต้องมาซื้อที่นี่
อื้อหือ
อันนี้ใกล้แล้ว
เดี๋ ยวจะพาไปงานด้วยฮะ
ใกล้แล้ว
พาไปงานด้วย
ครับพี่
ใช่ครับ
ตะวันนาทุกคนยังไงวันนี้ก็ต้องมาคุยกันให้ได้นะฮะต้องบอกกันว่าเป็นงานแผ่นเสียงที่ถูกโคตรโคตรคือถูกแบบไม่รู้จะถูกยังไงแล้วนะฮะผมเชื่อว่าเป็นอันดับต้นๆเลยไม่ได้แล้วทุกคนเราต้องมาพูดคุยกันสักนิดนึงนะฮะวันนี้มาเจอกับนี่เลยครับฮัลโหลผู้จัดนะครับผม
ครับ ผ่านสะดวก ครับ
สวัสดีครับผมยุทธจากงานแผ่นเสียงโคตรถูกนะครับ
ครับผม ครับผม
ได้รับเสียงตอบรับจากเพื่อนๆที่เล่นแผ่นเสียงแล้วก็เล่น vintage stuff แล้วกันโอ้โหมากมายเลยจากช่องคุณชินนี่ด้วยแล้วก็จากแฟนคลับของแต่ละร้านที่มาด้วยครับ
โอ้ สำหรับคนชื่นชอบอนาล็อกจริงๆเสียงเพลงเนี่ยจับต้องไม่ได้ถูกไหมแต่ว่ามางานนี้ทุกคนจะได้สิ่งที่สามารถจับต้องได้แล้วเอาไปสะสมได้ด้วย
ใช่ครับ
ถูกต้อง
นี่คือใจความหลักสำคัญเลยนะ
เสน่ห์ของการฟังคือเราได้เป็นสะสมของสิ่งนั้นด้วย
เป็นเรื่องราวความทรงจำได้ด้วย
แล้วก็การจีบมาฟังแต่ละครั้งมันจะมี story ให้เราอ่านเช่นในหน้าปกหน้าปกหลังนี้ครับก็จะย้อนยุคไปตอนที่เราเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่างานนี้เราจะไปเจอกับร้านอะไรบ้างนะครับ
ครับผมครั้งนี้ผมรวมร้านได้มากกว่าเดิมอีกคราวที่แล้วมี25ร้านเพิ่มเป็น45ครับ
โอ้
ครั้งที่แล้วก็ใช้พื้นที่ตะวันนาไปครึ่งแล้วนะครับ
ทุกคน
ใช่ครับ
แน่นๆกันเลย
แน่นๆเลย
แน่นเลย
แล้วปีนี้มีอะไรที่ผิดแปลกไปจากปีที่แล้วบ้างไหมครับ
ครั้งผมมีธีมของงานมาด้วยนี่ครับ
นี่
นี่มีธีมงานมาเลย
นี่ โคตรถูก
โคตรถูกโคตรครบโคตรจบโคตรสะดวกครับ
โอ้โหทุกคน
ยังไงครับพี่ยังไงครับ
เหมือนพัก
อ้าวยังไงมาโคตรถูกกันก่อนนะ
ผมเหมือนพรรคการเมืองเลยตอนนี้ โคตรถูกคือเริ่มจากแผ่นเสียงเริ่มต้นที่ราคา50 บาท
50 บาทแผ่นเสียงอะไร50 บาททุกคน
แผ่นเสียง50 บาทนี่ไม่แบบกะโหลกกะลาไม่อะไรด้วยนะครับเป็นเพลงที่ทุกคนคุ้นเลยแหละแต่มันอยู่ที่ว่าทุกคนน่ะจะมาทันหรือเปล่า
มาก่อนก็ได้เลือกก่อนน้ำแรกก่อนนะครับ
ใช่ไหม
น้ำแรกเลยครับ
<laughs> อย่าคิดมากนะครับทุกคน rare ทุกวัน อันนี้ยืนยันโดยพี่ประชิด rare ทุกวันไม่ใช่ว่ามาซื้อกันวันนี้แล้ว rare หมด
แรของคนอื่นกับแรของเราไม่เหมือนกันนะครับ
แล้วเติมของตลอด
ซีดี10บาท
10บาท
เทป10บาท
เฮ้ย ของถมยัง20เลย
40บางร้านราคาไม่เท่ากันอีก
ใช่ไหม10บาท10บาทนี่คือได้ประมาณไหนฮะ
ใช่
ผมว่าแกมมี่ RS 10 บาทเนี่ยต้องมีแน่ๆแน่นอน
มีแน่นอนครับ
แกมมี่ RS 10บาท
ยุค90 ต้องมีแน่นอนครับ
ใช่ครับผมยุค 90 มีแน่นอน ครั้งที่แล้วเตรียมไป 2,000 กว่าม้วน
ครับ
ครับ
รอบนี้เตรียมไป 4,000 กว่าม้วน
เฮ้ย 4,000 โอ้โห
ครับผม
วันก่อนก็มีคนมาหาแผ่นเสียงหาเทปเอาไปตกแต่งร้านอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
เรียกว่านอกจากเราซื้อไปสะสมซื้อไปฟังก็สามารถซื้อไปตกแต่งร้าน
ใช่ครับ
ใช่
คาเฟ่
ไปตกแต่งร้านได้ด้วย
นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่
เนี่ยเหมือนกับร้านของพี่ฟอร์ดเนี่ยแหละบางคนอาจจะทำคาเฟ่เล็กๆมีบูมเทปคุณก็มาที่นี่ได้ในราคาเริ่มต้นถูกๆ
ครับ signature อย่างหนึ่งของการขายเทปในครั้งนี้ด้วยอ่ะต่อไป
ต่อไปเป็นโคตรครบครับ
ครับ
โคตรครบ
ครบนี่คือร้านค้าออนไลน์เกือบทั้งหมดมารวมกับเราแล้ว
เอาจริง เอาจริง
ใน IG ต่างๆร้านดังๆนี่มาหมด
จริงๆใช่ครับทั้งตำนานมีร้านตัวละครลับรออัปเดตได้ในเพจมีมาเรื่อยๆครับ
ยิ่งใหญ่ระดับประเทศแล้วงานนี้รวบรวมกูรูเกี่ยวกับเสียงเพลงทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อค้านะครับหรือคนเป็นนักสะสมแล้วก็มาปล่อยแผ่นจะมางานนี้
ครับ แล้วพ่อขายก็หลากหลายแนวด้วยนะครับครบแน่นอนแหละจะเพลงไทยฝรั่งเพลงญี่ปุ่นนะครับน่าจะครบ
โอ้โหเรียกว่ามีทุกแนว
ใช่ครับต่อไปเป็นโคตรจบ
ฮะ
โคตรจบอ่ะยังไง
โคตรจบคือมางานนี้งานเดียวเริ่มเล่นแผ่นเสียงมาที่งานนี้มีทั้งเครื่องเล่นเครื่องเล่นนี่เป็นเครื่องเล่น high-end ในยุค 80 เอามาทำใหม่มีพร้อมหัวเข็มเริ่มต้นที่ราคา 3,000 บาท
3,000 บาท
มีทั้งเป็นเครื่องงานเก่า
ใช่
แล้วก็เป็นเครื่องงานปัจจุบันด้วยใช่ไหมครับ
มีด้วยครับ
ของใหม่แกะกล่องก็มี
ใช่
มีทุกแบบ
อยากจะเข้าวงการนี้ก็มาปรึกษาพี่ๆก่อนได้ว่าเริ่มยังไงใช้งบเท่าไหร่เริ่มจากอะไรดีก็มีตั้งแต่แผ่นละ50คุณเริ่มจากแผ่นละ50แผ่นละ100ก่อนอย่าเพิ่งไปแผ่นละพันนะเอาเริ่มต้นก่อนถ้าชอบค่อยขยับเลเวลขึ้นไปครับ
ครับเรียกว่าครบเลยครบจริง <laughs> ต่อไป
ครับ
ครับโคตรสะดวก คือเราได้พื้นที่เพิ่มจากตะวันนาครับ
เอาจริงเหรอ
ใช่อีกเท่าหนึ่ง
เดี๋ยวนะจากคราวที่แล้วที่ผมมารอบนั้นได้พื้นที่เพิ่มยังไงครับ
เพิ่ม ตะวันนาเขาเห็นว่ามันมีความคึกคักมากในวงการนี้ครับเขาเพิ่มพื้นที่ให้อีกเท่าหนึ่ง
โอ้โห
เฮ้ย
เป็น500ตารางเมตร
โอ้โหทุกคน
ซึ่งมันทำให้ผมสามารถรวบรวมเพื่อนๆมาขายได้มากขึ้น
ครับ แบ่งปันแล้วกัน
ใช่ครับ
แบ่งปันกันเก็บสะสม
ครับ
นะครับเพราะว่าหลายอย่างก็คือเป็นทั้งงานเก่าเก่านี่คือโคตรเก่าส่วนใหม่ก็จะเป็นแบบงานที่เราได้ดูกันไป
ครับ ดูกันเมื่อสักครู่นี้นะใช่ครับ
มี run number คนที่สะสมสบายใจได้ผลิตมาเท่าไหร่หมดเท่านั้นเลย
แค่นั้นเพราะเป็นการ run number แบบเป็นการที่พิมพ์ลงไปในตัวปกเลย
ใช่แล้วบางปกคือมีลายเซ็นของศิลปินด้วยไม่ธรรมดา
เขาเล่นกันเรื่อง number ด้วยนะครับเลขมงคลไม่มงคลเลข7เลข9นี่
เอาเป็นว่ามาก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ ครับ
งานครั้งนี้มันจะมีสิ่งพิเศษอย่างหนึ่งคือมันจะมีแผ่นเสียงม้วนเทปที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลย
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
โอ้โห
พูดง่ายๆคือ
ในวงการนี้ไม่เคยเห็นกันมาก่อน
ใช่
มีสิ่งลี้ลับในนั้นด้วยโคตรลับยังไงฮะ
โคตรหายากอะไรประมาณนี้ครับ
โคตรหายากเหรอ
มันไม่ได้ออกมาตามตลาดทั่วไป
คล้ายๆกับหลวงปู่ทวดไหมครับที่เพิ่งโผล่มาอย่างนี้เลย
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
หมายความว่าเราจะไปเจอที่นี่ที่เดียวแล้วถ้าเจอปุ๊บเนี่ยร้องแน่
ใช่ครับผม
ครับ
ๆสำหรับคนเล่นแผ่นเสียงนะถ้าเห็นแผ่นนี้คือ
ครับผม
มีตัวอย่างมาให้ดูครับผม
ตัวอย่างสักนิดนึง
โอ้โหไหนนะครับ
เฮ้ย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 
เฮ้ยโอ้โหงูมาแล้วครับงูครับ Face and Skin ครับ
ครับผม
Flesh and Skin
พูดภาษาไทยก็คือเนื้อกับหนัง
ชื่อไทย
เนื้อกับหนัง
ครับ อันนี้มันเป็นวง
ว้าว
heavy metal ในยุคแรกๆของบ้านเราเลย
ใช่ครับ ก็คือแบบ
เฮ้ย อันนี้โหดจัด
พี่ไปเอามาจากไหนครับเนี่ยเทปก็แทบไม่เห็นแล้วอะมีแผ่นเสียง
ใช่ครับผมแผ่นเสียงก็
โอ้โห
เทปก็ยากแล้วนะ
ถือว่าหายากมากครับผม
ครับ
อันนี้แค่ตัวอย่างใช่ไหม
อันนี้ตัวอย่างครับผม
แค่ตัวอย่างครับพี่
ทุกคน
แผ่นเดียวก็หา
ของจริง
ขอดูนิดนึงใครอยากได้ต้องมาตำในงานนี้เท่านั้นนะเว้ยนี่ฮะขนลุกทุกคนอันนี้หายากระดับเทพเลย
ยากแล้ว นี่แหละครับเนี่ยปกดั้งเดิมเลยครับแบบนี้เลย
เทปยังหายากเลยครับ
เทป
นี่เทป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 
อันนี้หนักกว่าอีกคือเป็นเทป sample ครับเอาไว้แจกสถานีหรือแจกตามร้านเปิดเชียร์
นี่ฮะ เนื้อกับหนังไม่ได้มีไว้จำหน่ายนะ
ใช่ครับแต่เนี้ย
อันนี้จำหน่ายแล้ว
นักเล่นน่ะเขาก็จะเล่นเป็นม้วนที่เป็นม้วนโปรโมชั่นอย่างนี้ด้วยถือว่าเป็นการแลเข้าไปอีกโอ้โห
ครับ เฮ้ยอันนี้โอ้โหอันนี้ดูทรงเทป
โอ้โห
มีมันจะมีเขียนกำกับไว้ด้วย
มีเขียนด้วยอ่ะ
เขียว master นะครับเนี่ย
มาสเตอร์
โอ้โหนี่ครับ
อุ้ยนี่ โคตร
master tape เหรอที่ให้ห้างแผ่นเสียงนี่คือเป็นการ
ใช่ฮะ master
ทำเป็นเทปแผ่นเสียงมาจำหน่าย
อันนี้ของใช้จริงสมัยนั้น
โอ้โหครับ
คุณแบงค์มือสั่น
โอ้โหเนี่ยฮะ
ต้องสั่นฮะ
อันนี้โหดจัด
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
แล้วนี่แค่ตัวอย่าง
ทั้งสองอันเลยครับสามอันนี้เลยฮะ
แบงค์ตรงนี้มีครบ
เฮ้ย
โอ้โหนี่ครับน้ำท่วมน้ำใจครับเนี่ย
โอ้โห นี่ฮะ
คาตากัญชา ในชุดนี้ครับที่อยู่ในแผ่นเสียง
ครับ
ผมว่าคุ้นกับเพลงอัตตาหิอัตโนนาโถเพราะว่ามันมีดีเจวิทยุคลื่นหนึ่งตอนนี้ชอบไปเปิดดึกๆผมก็รู้จักวงนี้แหละครับย้อนไปฟังดูก็โอ้โหเพลงก็ค่อนข้างไม่ธรรมดาเหมือนกันอู้นี่เนื้อกับหนังทั้งถาด
ครับ ทั้งถาด
ครับพี่ม้วนเดียวก็หายากแล้วครับ
ผมว่าเปิดมาไม่ถึง1 ชั่วโมงมันจะหายหมดไหมเนี่ย
อันนี้ก็ sample ครับดีไม่ดีเนี่ยผมว่าร้านแตกแน่นอนมีแต่นักสะสมที่จะมาขอม้วน sample นี่แหละครับ
เขาตามหากันนะทุกคน
ใช่
ครับ
แล้วมาอยู่ในนี้คือแบบโอ้โห
โอ้โห
เป็นลังอะ
ครับ
ทุกคน
อันนี้ก็เหมือนกันครับนี่
เฮ้ย
อันนี้น่าจะเป็นม้วนที่เป็น demo บันทึกอะไรทำนองนั้น
วิ demo อะ
นี่ demo ครับ
ครับเพราะสมัยก่อนจะมีการบันทึกเป็น demo tape อย่างนี้แหละแล้วก็ไปเสนอตามค่ายต่างๆถ้าค่ายต่างๆทำเสร็จก็จะทำเป็น master ออกมาเพื่อจะเอาไปรอผลิตอันนี้ demo tape นี่ถือว่าน่าจะมีหนึ่งเดียวเลยเผื่อเจ้าของตัวศิลปินยังไม่มีเลยครับเพราะมาอยู่ที่นี่แล้วเรียบร้อย
นี่ master
ศิลปินคนทำยังไม่มีเลยแต่ว่าตอนนี้มาอยู่ที่นี่แล้วทุกคนนะครับนี่ฮะคุณแบงค์
นี่ครับนี่ master นี่นะครับโอ้โหนี่ master ที่
โอ้โหนี่เป็นโคตรโหดเลยอะ
น่าจะเตรียมเอาไว้อัดเพื่อจะจำหน่ายจริงจังเลย
โหดจัดบอกเลย
ครับแล้วก็ถ้าเกิดการที่จะเอาแผ่นหรือเอาม้วนเนี่ยมา
ครับ
remaster ใหม่ก็ต้องใช้ master ตัวนี้แหละเอาไปทำอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
ครับผม โอ้โห
นี่เลยฮะเนื้อกับหนังทุกคน
นี่นะฮะ ครับ อันนี้คือเจอกันในงานแน่นอนใช่ไหมครับพี่
แน่นอน
ผม
แล้วจำหน่ายด้วย
จำหน่ายด้วย
จำหน่ายด้วยทุกคน
และอันนี้หนักเลยครับพี่ยังไม่แกะซีลเลยครับ
ยังไม่แกะซีล
ยังไม่ผ่านการใช้งานแน่นอน
ทุกคน ยังไม่แกะซีล
1 2 3 4เลย
นี่ เรียงมาเป็น
ครบเลย
เรียงเลยครับ1
ครบเลย
2 3 4อันนี้สำหรับสายขิงคุณมีม้วนแล้วแต่คุณมีม้วนซีที่จะขิงได้มากกว่าอีกนี่นะครับผม
สายขิงนะ
ใช่ครับนี่แหละอันนี้หายากเลย
ผมว่ามากันตั้งแต่ตี 5ทุกคน
ครับ
มากันตั้งแต่ตี 5อันนี้สำหรับคนสะสมเทปนะครับผมบอกก่อนอันนี้คือคุณเห็นแล้วขนลุกแน่นอน
ใช่ นั่นแหละครับพี่
เพราะมันไม่มีอะไรเป็นจุดสุดยอดหรือสูงสุดอีกต่อแล้วคือ
อันนี้คือต้องบอกว่าต้นกำเนิดเฮฟวี่เมทัลเลยครับเผลอๆอาจจะมาก่อนคณะดีโอลานอีกนะครับเพียงแต่ความดังดีโอลานเขาเพลงเขาจะดังกว่านิดนึง
ใช่ ครับผม
ครับผมโอ้โห
โอ้โหนี่แค่เปิดหัวแค่เปิดหัว
อันนี้ถือว่าของดีเลยครับใครอยากได้ก็ต้องมาคุยกับพี่ๆก่อนนะครับก่อนที่มันจะหมดก่อน
ครับผม
จะต้องบอกว่าอันเนี้ยไฮไลท์เลยคือมีคนมาตามหาเขาในอินเทอร์เน็ตบ่อยมากครับ
นี่เลยพี่ประชิดนะครับ
ตำนานแห่งความถูก
โดยปกติเนี่ยผมจะไปเลที่พันทิปมั่งแล้วก็แถวๆที่อื่นมากจัดบ่อยๆจนกลายเป็นว่ากลายเป็นสัญลักษณ์ของผมอะเริ่มต้นก็50บาทแผ่นไม่ซ้ำแบบเดิมแน่นอนเพราะว่าผมโซเอาตลอดทุกงานเนี่ยผมจะเปลี่ยนหน้ารอบนี้ผมตั้งใจขนไปประมาณ100กล่องประมาณสัก
ครับ
6,000 อะ
6,000 ทุกคน
น่าจะเยอะที่สุดเท่าที่เคยขนไป
มหาศาลแผ่นเสียง 6,000
6,000
แผ่น โอ้ my god
แต่เริ่มต้นที่50บาทนะ
50 บาท
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมก็เป็นลูกค้าพี่ประชิดเหมือนกัน
เอาจริง
นี่แผ่นที่ผมไปซื้อมาเมื่องานตะวันนาครั้งก่อน100ครับพี่นกฉัตรชัย
ได้อย่างนี้เลย
ลูกผู้ชายนะครับกลางปีกเหินฟ้าเนี่ยแผ่นนี้แล้วก็ไหนพี่จี๊ดสุนทรอีกสวยในซอย
นี่ร้อยเดียว
ครับ
ราคา100เดียวอันนี้50 บาท
อันนี้50 บาท
แม่น้อยโพงาม The Sound of Music
อันนี้ร้อย
ครับ
อันนี้50 บาทเหมือนกัน
ครับ
นี่ร้อยหนึ่ง
ดอนสอนระเบียบ
ครับ
แต่ว่าแผ่นพวกนี้คุณต้องมาเร็วนะครับเพราะว่าคนจะมาคัดกันเยอะมาก
อันนี้ 50อันนี้50
ยุ้ยปฐมวัน 50 บาทเหรอ
ๆ 50 บาท
50นะ
เอาจริงไหมเนี่ย
50 บาทไม่ใช่ว่าคุณจะมาเจอแต่หมอลำลูกทุ่งนะครับเนี่ยแต่คุณต้องมาเร็วหน่อยนะคุณต้องมาคัดกันนิดนึงครับก้อยพรพิมลอ๋อ50 พี่ภู
อ๋อ
นี่ร้อย
ฟอยเวอร์เนี่ยใช่ศิรินันท์50
50
โอ
ตอนนี้ได้ข่าวเป็นโรคมะเร็งอยู่ครับพี่แหม่มครับนี่ก็ได้มา50
้ ครับ
อันนี้101
บาท นี่ครับนี่แผ่นพิลมหลินจะบอกให้ฟังว่าแผ่นที่คุณมาเนี่ยไม่ใช่แบบไปเดินตลาดนัดคุณเจอแต่แผ่นจีนแผ่นงิ้วไม่ใช่นะครับคุณก็มาเลือกกัน
เป็นเพลงฮิตเลยแหละ
ใช่ครับแล้วก็มีนี่ด้วยครับต้องให้พี่ประชิดบอก
อันนี้รอบคราวแล้วขาย4แผ่นร้อย
4,100
ใช่ครับ
โอ้โหทุกคน
อันนี้ก็เป็น
แผ่นได้จำได้เนี่ย4แผ่นร้อยฮะ
ครับ
ตอนนี้กำลังเป็นกระแสกับพี่ปูแบ็คเฮด
ครับ
นี่นะฮะนี่ก็เนี่ยแผ่นพี่ปูยูเรเนียมเนี่ย4 แผ่นร้อยเพราะถ้าแผ่นเต็มเนี่ยราคาไม่ต้องพูดถึงครับผมก็เลยมาซื้อแผ่นเล็กๆฟังไปอย่างเช่นพวกเนี่ยอิทธิพลังกูล
นี่ ครับผม ครับ
ขาย4แผ่นร้อย
กระท้อน
ครับ
ขวัญคอยเลียมเนี่ยแล้วก็มีน้ำตาผัวอย่างเงี้ยครับโอ้โหเนี่ยอันนี้คือผมก็คิดว่า50
ครับ
บาทคงจะไม่มีอะไรแต่พอคัดไปคัดมาแล้วเนี่ยครับทัดตะกัวทุ่งกลัวผีตกแผ่นละ25
25 เอง
บาทแต่ว่าลาเบลเนี่ยเป็นแผ่นที่อาจจะแจกสารนี่หรืออยู่ตามตู้เพลงแต่ว่าการฟังเนี่ยมีข้าวเกรียบนิดหน่อยจะใช้ได้ครับเซลล์จริงๆนะฮะเพราะว่า
ครับ
รอบนี้ก็ยังมีเซลล์เหมือนเดิมนะ
ครับผม
จะมีน้องเอข้างแว่นเอามาลดเหมือนกัน
ว่างานนี้มีทั้งแผ่นที่เริ่มต้นราคาเซลล์แล้วก็แผ่นหัวกะทิที่ราคาตลาดแล้วบางอันก็เอามาเซลล์ในงานนี้ด้วย
ครับ อ๋อ
นะครับผม
ข้างหน้านิวยังนะฮะ
ครับ
แต่พลิกข้างหลัง
นี่ไงนี่งานไทยแน่นอน
ตานกคู่คาบรวงข้าวนะครับทุกคนอย่าลืมไปกันให้ได้นะทุกคน
ครับ มือสั่นเลย
เพื่อนๆก็อยากรู้กันแล้วเราจะสามารถไปซื้อกันที่ไหนอยู่ตรงจุดไหนบริเวณไหนเดี๋ยวต้องให้แนะนำเลยครับ
งานจัดที่ตะวันนาบางกะปิวันที่ 7 8 9 พฤศจิกายนเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แหละประตูเปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งจอดรถได้สะดวกสบายหลังตะวันนาได้อะไรอย่างนี้ได้ครับเดินทางรถไฟฟ้าผ่านเรือผ่านทุกอย่างผ่าน
มาได้ทุกทิศทาง
ทุกทิศทาง
ใช่ครับ
รถไฟเรือ
คุณนั่งเรือ
ได้ทุกทิศทางนะครับเราก็จะมาเจอกันที่ตะวันนานะครับเรามีนัดกันนะทุกคน
ใช่ครับ ใช่ 7 8 9 พฤศจิกายนครับผม
3 วันเท่านั้น
3 วัน
แล้วเติมทุกวัน
เติมทุกวันแน่นอนครับ
หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JinnyRetroGame นะครับแล้วก็อย่าลืมมางานนี้กันด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับทุกคนขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย